โรคลำไส้อักเสบจากการแพ้สารกลูเตนมีลักษณะและมีภัยอย่างไรต่อร่างกายบ้างเรามาติดตามรับฟังไปด้วยกันนะคะ สำหรับศักยภาพของลำไส้นะคะก็มีพัฒนาการที่ดีอยู่แต่ในกรณีที่บางท่าน มีการแพ้สารกลูเตนนะคะก็คือก็เลยทำให้เกิดภาวะผิดปกติก็ผลที่ออกมาก็จะเหมือนในภาพ นะคะมีลักษณะเป็นผื่นเป็นตุ่มนะคะตามผิวหนังออกมานะคะ สาเหตุเกิดจากอะไรนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะโรคซีลิแอกนะคะก็คือโรคลำไส้อักเสบจากการแพ้สารกลูเตนนะคะเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมพบทั่วโลกในทุกเชื้อชาติมีรายงานพบแตกต่างกันแต่ละประเทศประมาณหนึ่งต่อร้อย หรือถึงหนึ่งต่อร้อยเจ็ดสิบรายต่อประชากรทั่วไปพบในคนผิวขาวมากกว่าผิวสีอื่นๆพบในเพศหญิงบ่อยกว่าเพศชายเล็กน้อยพบได้ตั้งแต่อายุตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ แล้วก็พบสูงมากในช่วงสองอายุก็คืออายุ แปดถึงสิบสอง เดือนนะคะในเด็กทารกแรกเกิดและช่วงที่อายุนะคะ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีก็จะพบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของโรคเนี่ยเริ่มมีอาการตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะนี่คือศักยภาพของการพบเจอนะคะรอยโรคแล้วก็เริ่มมีคนที่แพ้สารกลูเตนเนี่ยเยอะขึ้นโรคซีลิแอกนะคะมีสาเหตุความผิดปกติทางพันธุกรรมชนิดถ่ายทอดได้ที่ส่งผลให้ร่างกายสร้างสารภูมิต้านทานต่อต้านเซลล์เนื้อเยื่อบุผิวบริเวณลำไส้เล็กซึ่งเซลล์ตัวนี้มีหน้าที่ดูดซึมสารอาหารและแร่ธาตุต่างๆทั้งเกลือแร่ด้วยนะคะโดยระบบภูมิคุ้มกันต้านทานของโรคเนี่ยร่างกายจะถูกกระตุ้นโดยโปรตีนกลูเตนนะคะและแปลผล แปลผลมาผิดนะคะว่ากลูเตนเนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอมนะคะลำไส้เล็กจึงสร้างสร้างสารภูมิต้านทานและสารต้านการอักเสบขึ้นมาต่อต้านกลูเตนนะคะ และสารภูมิต้านทานนี้จะส่งผลให้เซลล์เยื่อบุผิวบริเวณลำไส้เล็กเกิดการอักเสบและถูกทำลายจนไม่สามารถดูดซึมสารอาหารแร่ธาตุและเกลือแร่ได้ซึ่งอาการหลักของโรคนี้ก็คืออาการท้องเสียเรื้อรังส่งผลต่อเนื่องให้ร่างกายเกิดภาวะขาดอาหารทุพโภชนาการนะคะก็คือทานอาหารก็ไม่ค่อยได้นะคะร่างกายจึงมีอาการอ่อนเพลียแล้วก็ไม่มีแรงกลูเตนคืออะไรนะคะกลูเตนหรือโปรตีนกลูเตนนะคะเป็นลักษณะโปรตีนชนิดหนึ่งที่พบในพืชหลากหลายชนิดแต่ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเป็นธัญพืชโดยเฉพาะนะคะที่นิยมเอามาทำแป้งขนมนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นอาหารหลักของชาวตะวันตกนะคะเช่นขนมปังคุกกี้นะคะที่ทำออกมาแต่ผลิตออกมาจากข้าวสาลีข้าวบาเล่ข้าวลายนะคะข้าวทริทริคาลีนะคะแล้วก็ซึ่งใช้เป็นส่วนประกอบหลักนะคะของอาหารหลักก็คือขนมปังพาสต้าน้ำกรีวี่นะคะน้ำเกรวี่ก็ได้นะคะที่เราเรียกกันซีเรียลเบียร์น้ำสลัด ซีลิแอกนะคะมักใช้ในสหราชอาณาจักรมาจากภาษากรีกนะคะแปลว่าช่องท้องนะคะ บางท่านก็ออกเสียงเป็นเซลิแอกนะคะ ซึ่งชื่ออื่นของโรคเซลิแอกหรือซีลิแอกนะคะก็คือซีลิแอกสเปรูนะคะ หรือสปรูนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นอีกชื่อหนึ่งที่ออกเสียงเรียกกันนะคะ ผู้มีปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคซีลิแอกได้แก่คนที่มีประวัติในครอบครัวที่เป็นโรคนี้เขาเรียกว่ามีพันธุกรรมผิดปกติ ซึ่งมีรายงานพบว่าผู้ที่มีญาติสายตรงพ่อแม่พี่น้องท้องเดียวกันเนี่ยหนึ่งคนจะมีปัจจัยเสี่ยงเป็นโรคนี้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมีโอกาสสูงเมื่อเทียบกันนะคะ เมื่อญาติสายตรงตั้งแต่สองคนขึ้นไปเป็นโรคนี้ แล้วก็ลักษณะก็คือนะคะ ผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงคือป่วยเป็นโรคภูมิต้านทานตนเองนะคะ หรือโรคออโตอิมมูนนะคะ เช่นโรคลูปัส โรค เอส แอล อี โรคเบาหวานชนิดที่หนึ่ง ก็คือเบาหวานในเด็กวัยรุ่นนะคะ หรือในเด็กนะคะ โรคแอดิสันนะคะ แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงในกลุ่มผู้เป็นโรคมะเร็งนะคะ ได้แก่มะเร็งลำไส้เล็ก มะเร็งต่อมน้ำเหลืองของลำไส้เล็ก มะเร็งหลอดอาหาร และมะเร็งคอหอยส่วนปาก โรคผิดปกติทางพันธุกรรมชนิดอื่นๆ บางชนิด เช่นดาวน์ซินโดรม กลุ่มอาการเทอร์เนอร์นะคะ โรคภาวะขาดแลคเตสที่ย่อยแลคเตสไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกลุ่มนี้นะคะ ก็มีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นโรคซีลิแอกมากขึ้นนะคะ อาการของโรคซีลิแอกนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยจะเป็นอาการเรื้อรัง อันดับแรกก็คือจะปรากฏกลุ่มอาการทางระบบทางเดินอาหารก่อนนะคะ ที่เป็นอาการเรื้อรังได้แก่อาการท้องเสีย หรืออาจจะเป็นท้องอืดนะคะ มีแน่นอึดอัดท้อง ท้องเฟ้อ มีแก๊สเต็มท้องนะคะ อาหารก็ย่อยยากหรืออาหารไม่ย่อยเลยนะคะ ท้องเนี่ยร้องเพราะลำไส้บีบตัวเคลื่อนไหวบ่อยผิดปกตินะคะ เขาเรียกท้องร้องอุกอากนั่นเองนะคะ ปวดท้อง ปวดทั่วท้องโดยไม่มีตำแหน่งปวดที่เฉพาะเจาะจงและบางครั้งอาจปวดรุนแรงมากนะคะ นี่คือกลุ่มอาการทางระบบทางเดินอาหารที่พบนะคะ ต่อมาเป็นกลุ่มอาการอื่นๆนอกระบบทางเดินอาหาร เช่นมีอาการอ่อนเพลียอ่อนล้า มีภาวะซีดจากการขาดธาตุเหล็ก มีภาวะขาดโฟเลตนะคะ แผลร้อนในนะคะ เกิดขึ้น มีกระดูกผุกระดูกพรุนนะคะ กระดูกบางที่เกิดขึ้นก่อนวัย และมีภาวะผมร่วง ต่อมาก็เป็นอาการทางระบบประสาท เช่นมีอาการเดินเซกล้ามเนื้ออ่อนแรง โรคเส้นประสาท มีอาการชักหงุดหงิดซึมเศร้า ผิวหนังอักเสบจากภูมิแพ้ที่มีตุ่มพองคล้ายกับเริมนะคะ ความผิดปกติของฮอร์โมนเพศจากภาวะขาดอาหารยังส่งผลให้เกิดภาวะเข้าสู่วัยรุ่นช้านะคะ ก็ เติบโตไม่สมวัยนั่นเองนะคะ ภาวะมีบุตรยาก เพศหญิงจะพบมีประจำเดือนช้าหรือไม่มีประจำเดือนเลยภาวะประจำเดือนขาดนะคะ มีการแท้งบุตรง่าย เพศชายอาจจะพบอวัยวะเพศไม่แข็งตัวหรือภาษาบ้านเรานะคะเขาเรียกนกเขาไม่ขันนะคะ ก็เป็นลักษณะที่เกิดขึ้นจากโรคซีลิแอกได้นะคะ ที่กระทบกับผลของอวัยวะส่วนอื่น ต่อมาก็คืออาการของโรคที่มีภาวะผิดปกติอาจเกิดขึ้นร่วมกับโรคซีลิแอกนะคะ ก็คือมีเมื่อตรวจว่าเป็นโรคซีลิแอกก็คือโรคแพ้กลูเตนเนี่ย แพทย์ก็จะซักถามอาการและตรวจ ตรวจประเมินนะคะ เพื่อวินิจฉัยโรคเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มดาวน์ซินโดรมนะคะ แพทย์ก็ต้องขอเก็บข้อมูล มีเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งไหมก็คือเบาหวานในวัยรุ่นหรือเด็กนะคะ มีต่อมไทรอยด์อักเสบชนิดไม่ติดเชื้อไหม มีโรคแอดิสันไหม มีโรคข้อรูมาตอยด์ไหมนะคะ หรือกลุ่มอาการเทอร์เนอร์นะคะ ลำไส้แปรปรวนเป็นไหมหรือภาวะขาดแลคเตสมีไหมนะคะถ้ามีอาการผิดปกติเหล่านี้ร่วมกับโรคซีลิแอกก็อาจจะเป็นไปได้นะคะแล้วก็กลุ่มของมะเร็งบางชนิดเช่นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองของลำไส้เล็กมะเร็งลำไส้เล็กมะเร็งหลอดอาหารมะเร็งคอหอยส่วนปากนะคะความรุนแรงต่างๆของโรคซีลิแอกเนี่ยแสดงให้เกิดผลอาจจะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับอายุที่เริ่มเป็นนะคะบางคนเนี่ยอายุที่เริ่มบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีกลูเตนก็เป็นปัจจัยทำให้ส่งเสริมการออกฤทธิ์ช้าหรือเร็วได้ปริมาณของกลูเตนที่ได้รับแต่ละวันนะคะการพบแพทย์ถ้าพบช้าก็อาจจะทำให้อาการลุกลามนะคะแล้วก็เป็นรุนแรงได้สำหรับแพทย์เนี่ยจะวินิจฉัยโรคซีลิแอกได้อย่างไรนะคะแพทย์จะวินิจฉัยโรคซีลิแอกได้จากการสอบถามประวัติแพทย์ของผู้ป่วยที่ผ่านมาว่ามีอาการต่างๆที่เป็นปัจจัยกระตุ้นนะคะรุนแรงเหล่านี้มานานแค่ไหนแล้วแล้วก็ขึ้นอยู่กับประเภทของอาหารที่บริโภคเข้าไปด้วยจากประวัตินะคะก็จะทำให้ทราบนะคะแล้วก็อายุที่เริ่มมีอาการประวัติโรคต่างๆของครอบครัวถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะประวัติการรักษาในอดีตของการตรวจร่างกายด้วยนะคะการตรวจเลือดก็จะดูภาวะซีดตรวจดู ซี บี ซี นะคะดูการทำงานของตับของไตด้วยการตรวจดูเลือดดูสารภูมิต้านทานของโรคนี้นะคะการส่องกล้องตรวจหลอดอาหารกระเพาะอาหารและลำไส้อาจจะมีการตัดชิ้นเนื้อจากรอยโรคเนี่ยไปตรวจเพื่อยืนยันผลทางพยาธิวิทยาอีกครั้งหนึ่งซึ่งการวินิจฉัยโรคที่แน่ชัดด้วยการตัดชิ้นเนื้อจากลำไส้เล็กเนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ ที่ให้ผลชัดเจนแน่นอนนะคะในการตรวจทางพยาธิวิทยา การตรวจชิ้นเนื้อที่รอยโรคผื่นผิวหนังอักเสบนะคะที่เกิดขึ้นก็เป็นการตรวจพยาธิวิทยาอีกเหมือนกันส่วนการตรวจภาพของกระเพาะอาหารลำไส้รวมถึงอวัยวะต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ว่าจะสั่งตรวจแบบไหนอาจจะเป็นเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ซี ที สแกน หรือ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ สำหรับการรักษาโรคซีลิแอกนั้นนะคะก็สำคัญที่สุดก็คือเป็นวิธีการที่อยากให้อาการหายได้นะคะก็คือเราจะต้องงดกินอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีสารประกอบของกลูเตนไปตลอดชีวิตดังนั้นผู้ป่วยทุกคนต้องรู้ว่าอาหารหรือเครื่องดื่มที่บริโภคเนี่ยมีสารประกอบของกลูเตนไหมถ้ามีก็ต้องระวังการกินนะคะไม่ให้อ่าไม่ให้เจอกับสารเหล่านี้อยู่ในอาหารเลยนะคะหรือเครื่องดื่มเลยและแพทย์อาจจะต้องปรึกษานักโภชนาการเพื่อดูแลเรื่องอาหารให้กับผู้ป่วยให้ส่งต่อให้ญาติที่ดูแลต่อด้วยนะคะจะได้ทำความเข้าใจ อันหนึ่งหลังเลิกบริโภคกลูเตนแล้วอาการต่างๆจะค่อยดีขึ้นแต่ช้าๆอาจจะใช้เวลาหลายเดือนส่วนใหญ่ก็ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีแต่รายที่ ที่เริ่มนะคะการรักษาล่าช้าอาจจะต้องเวลาใช้เวลานานหน่อยนะคะเหมือนกับว่าเราสะสมรอยโรคมานานแล้วอาจจะใช้เวลานานหลายปีนะคะสำหรับการรักษาตามอาการนะคะผู้ป่วยจะรักษาอาการได้นะคะเช่นถ้ามีอาการปวดท้องหมอก็จะให้ยาแก้ปวดท้องนะคะถ้ามีท้องเสียก็อาจจะ ขึ้นอยู่กับว่ากระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันไหมถ้าท้องเสียมากก็ให้ยาควบคุมการถ่ายท้องนะคะ แล้วก็ให้อาหารเสริมกลุ่มวิตามินเกลือแร่นะคะเพื่อป้องกันการขาดสารอาหาร นะคะเราอาจจะให้ ธาตุเหล็กในกรณีที่คิดว่าขาดธาตุเหล็ก วิตามิน บี รวมถ้าคิดว่าขาดวิตามินนะคะ แล้วก็ในในกรณีที่ซีดมากก็อาจจะให้เลือดนะคะต่อมาถ้าเป็นแนวทางการรักษานะคะที่อาจจะมีภาวะผิดปกติต่างๆร่วมกับโรคซีลิแอกด้วยนะคะเช่นอาจจะรักษาภาวะผิดปกติของฮอร์โมนเพศรักษาความผิดปกติของระบบประสาทรักษาโรคมะเร็งไปด้วยนะคะในกรณีที่ตรวจเจอว่าเป็นโรคมะเร็งร่วมด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะให้คำปรึกษาด้านอื่นๆนะคะทางด้านพันธุกรรมเช่นการวางแผนครอบครัวถ้ากลุ่มที่เป็นแล้วอยากมีบุตรนะคะ ต่อมาก็อาจจะมีการตรวจคัดกรองโรคนี้ในครอบครัวสายตรงนะคะเพื่อเช็คจำนวนคนนะคะแล้ววางแผนครอบครัวต่อไป แล้วก็แนะนำการตรวจคัดกรองมะเร็งชนิดที่เกี่ยวข้องกับโรคซีลิแอกด้วยนะคะ คราวนี้ถามว่าโรคซีลิแอกก่อผลข้างเคียงอะไรได้บ้างผลข้างเคียงก็จะมีเช่นภาวะซีดนะคะเกิดโรคซีดแน่นอนโรคกระดูกพรุนโรคกระดูกบางที่เรารู้จักนั่นเองนะคะโรคมะเร็งเนี่ยอาจจะมีทั้งมะเร็งลำไส้เล็กมะเร็งต่อมน้ำเหลืองและมะเร็งของระบบทางเดินอาหารนะคะที่เกี่ยวข้องกับลำไส้เล็กนะคะนี่คือลักษณะของโรคกลูเตนที่มีผลกระทบนะคะคราวนี้ โรคของซีลิแอกนี่มีการพยากรณ์โรคอย่างไรนะคะ เป็นโรคที่มีการพยากรณ์โรคได้ดีก็คือมีโอกาสที่จะหายได้จะต้องรักษาไปตลอดชีวิตโดยต้องเลิกทานอาหารและเครื่องดื่มที่มีกลูเตนนะคะก็คือเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับกลูเตนเนี่ยเราต้องระวังนะคะอย่าไปบริโภคสาเหตุก็คือกลูเตนนั่นเองนะคะเราก็จะไม่กลับมาเป็นอีกแต่ถ้าในกรณีที่บริโภคแล้วกลับมาเป็นซ้ำก็จะมีอาการต่างๆเพิ่มขึ้นและปัจจุบันไม่มีตัวยาที่รักษาภูมิแพ้จากโรคกลูเตนเลยนะคะประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของโรคซีลิแอกนะคะจะไม่ตอบสนองต่อการหยุดบริโภคกลูเตน ซึ่งเรียกภาวะนี้เรียกว่าภาวะดื้อต่อการรักษาด้วยการเลิกกินนะคะหรือตัวย่อก็คือ อาร์ ซี ดี นะคะซึ่งการรักษาภาวะนี้มักเช่นเดียวกับการรักษาโรคภูมิต้านทานตนเองของผู้ป่วยที่ตอบสนองต่อการรักษาได้ดีจะมีพยากรณ์โรคที่ดีได้นะคะอัตราการรอดที่ห้าปีประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนผู้ที่ตอบสนองไม่ดีต่อการรักษาอัตราการรอดที่ห้าปีจะเหลือประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่กลุ่มผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองของระบบทางเดินอาหารร่วมด้วยเนี่ยอาจจะมีอัตรารอดที่ห้าปีจะต่ำลงเหลือแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็คือการพยากรณ์โรคนะคะโรคซีลิแอกที่เกิดเนื่องจากการแพ้สารกลูเตนนะคะ การดูแลตนเองเมื่อเป็นโรคซีลิแอกที่สำคัญก็คือปฏิบัติตามแพทย์พยาบาลแนะนำนะคะรักษาพฤติกรรมการบริโภคอย่างเคร่งครัดตามที่แพทย์นักโภชนากรแนะนำพยาบาลแนะนำนะคะแล้วก็ไม่บริโภคอาหารที่มีกลูเตนนะคะต้องเรียนรู้และจำให้ได้ว่าอาหารประเภทใดที่ปนกลูเตนมาและอาหารใดที่ไม่มีกลูเตนที่เราทานได้นะคะ ก็ไม่บริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มที่ไม่รู้จักถ้าไม่แน่ใจในส่วนผสมนะคะก็ต้องระวังรักษาสุขอนามัยพื้นฐานก็คือเรื่องความสะอาดเป็นหลัก นะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่นะคะ แต่ต้องเป็นประเภทที่มีกลูเตนเลยให้ครบถ้วนทุกวัน ออกกำลังกายตามเหมาะสมกับทั้งสุขภาพอายุและเพศนะคะ แล้วก็วัยด้วยนะคะ ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้า แล้วก็ มาพบแพทย์ตามนัดนะคะ อย่างสม่ำเสมอ นี่คือหัวใจสำคัญในการรักษาตัวเองและการดูแลตนเอง และในกรณีที่มีการมาพบแพทย์ก่อนนัด ก็เช่นอาการต่างๆแย่ลงทั้งๆที่ไม่กินกลูเตนก็ต้องมาพบแพทย์ก่อน แล้วก็มีอาการที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เช่นเหงื่อออกตอนกลางคืน หรือคลำพบต่อมน้ำเหลืองตามร่างกายโตขึ้นแข็งขึ้น อุจจาระเป็นเลือดหรือมีมูกเลือดปนนะคะ อาจจะมีผลข้างเคียงต่อเนื่องจากยาที่แพทย์สั่งกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นแพ้ยาแล้วเวียนศีรษะท้องผูกนะคะ แล้วก็ในกรณีที่คนไข้เริ่มวิตกกังวลในอาการมากขึ้น จนมีความเครียดหรือนอนไม่หลับก็มาพบแพทย์ก่อนได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมาตามนัด นะพบได้ก่อนนัดได้เลยนะคะ แล้วมีการตรวจคัดกรองซีลิแอกไหม ปัจจุบันไม่มีนะคะ การแนะนำให้มีการตรวจคัดกรองโรคซีลิแอกในประชาชนทั่วไป แต่แพทย์หลายท่านนะคะ ถ้าสงสัยในกรณีที่ซักประวัติแล้วนะคะ ก็อาจจะตรวจคัดกรองได้ในโรคนี้ในญาติสายตรงของผู้ป่วยนั่นเอง การป้องกันโรคซีลิแอกได้อย่างไรนะคะ เป็นโรคที่ป้องกันได้ยาก เพราะเป็นโรคทางพันธุกรรม แต่การวินิจฉัยโรคให้ได้รวดเร็วจะช่วยให้ได้ผลดีในการควบคุมโรค และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ แล้วก็เลิกบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีกลูเตนซะก่อน นะคะ ก่อนที่เนื้อเยื่อบุผิวของผนังลำไส้เล็กจะถูกทำลายอย่างถาวร นี่คือหัวใจสำคัญของการป้องกันโรคจริงๆนะคะ ก็คือต้องงดอาหารที่มีกลูเตนทั้งหมด นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คือเป็นคลิปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด โรคลำไส้อักเสบจากการแพ้สารกลูเตนนะคะ ซึ่งเป็นภัยที่ส่งผลต่อร่างกายหลายอย่าง ดังนั้นถ้าเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ เราก็ต้องรู้นะคะ แล้วก็มีการซักประวัติก่อนที่จะวางแผนการมีบุตรนะคะ เพื่อควบคุมรอยโรคไว้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ต้องสังเกตบุตรหลานที่ออกมาแต่ละคนนะคะ ว่ามีอาการแพ้หรือไม่ ถ้าแพ้เราก็ต้องระวังเรื่องอาหารเป็นหลักค่ะ จนกว่าที่เราจะผ่านภาวะวิกฤตให้ได้นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปอื่นๆที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะ แล้วก็ YouTube ที่ ช่องต่างๆนี้ก็จะมีภาวะรอยโรคให้ศึกษากันมากมายก็เข้าไปศึกษาได้เลยนะคะ แล้วก็มีข้อเสนอแนะอย่างไรก็แนะนำติชมกันมาได้นะคะ ส่วนคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ และถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ แล้วก็ฝากทุกท่านนะคะ ให้เข้าใจนะคะว่าทุกวันนี้อาหารเป็นยาทำได้ การป้องกันโรคด้วยความเข้าใจก็ทำได้ เพียงแค่เราศึกษารอยโรคให้รู้ พอรู้แล้วเราก็ปกป้องตนเองอย่างมีความรู้นะคะ เพื่อประหยัดทั้งค่าใช้จ่าย แล้วก็ไม่ให้เกิดการกระทบต่อการทำงาน แล้วก็การสูญเสียที่มากขึ้นนะคะ เพราะทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรานะคะ ถ้าขวนขวายให้มีความรู้เราก็จะได้ มีแนวทางและการป้องกันตนเองและคนที่เรารักอย่างถูกต้อง ฝากไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ